สวัสดีครับ พี พี รถตู้นะครับผม เครื่อง สองพันห้า เข้ามาใหม่นะครับ ปี สองพันสิบสาม เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา ตัวรถป้ายฟ้าแท้นะครับผม คันไหนหาอยู่ไว้นะครับ ภายใน วี แปะ สามชิ้นนะครับ เบาะ สี่แถว สิบสาม ที่นั่งนะครับ เฉพาะห้องโดยสาร เบาะหนังนะครับ สี่แถว หลังคา สามชิ้น มีซาวเครื่องเสียงนะครับ ซาวลำโพงหลัง แล้วก็ด้านหน้า แอร์เดิมนะครับผม ทีวี pop-up นะครับ ทีวีเพดาน แล้วก็ซาวลำโพงด้านหน้านะครับ มีคอนโซลกลางหนึ่งลูกนะครับผม ปูพื้นหุ้มหนังทั้งคัน มีชุดครอบโครเมียมนะครับ ชุดครอบมือเปิดรอบคันนะครับ เบาะหนังทั้งหมดนะครับผม รวมคนขับด้วยนะครับ ด้านหน้า จอ Android เจ็ด นิ้วนะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่อง สองพันห้า ท่านไหนหาอยู่นะครับผม รีบเข้ามาดูรถนะครับ ติดฟิล์มใหม่ ติดผ้าม่านใหม่รอบคันนะครับผม ตัวรถบอดี้เดิมนะครับ แปลงโฉมเป็นตัว สามพัน หน้าหลังเป็นตัว สามพัน แล้วนะครับ แม็กโตโยต้านะครับ ขอบ สิบห้า รถเก็บสีบางชิ้นนะครับผม แต่ไม่มีชนหนักมานะครับ ที่นี่รับประกันรถนะครับผม ไฟท้ายเป็นตัว สามพัน แล้วนะครับ เบาะแถวหลังนะครับ พับเก็บได้นะครับผม ใส่ของได้เยอะเลยครับ พับเบาะก็จะโล่งเลยตรงนี้ สำหรับราคาคันนี้นะครับผม หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หกหนึ่งเก้า ลูกค้าเครดิตดีนะครับ เริ่มต้นนะครับ ฟรีดาวน์ ผ่อน หมื่นสอง หก ปีนะครับผม หมื่นสอง หก ปี ท่านไหนสนใจนะครับ รีบเข้ามาดูนะครับผม เข้ามาดูได้นะครับ เปิดบริการทุกวัน รถสวยครับ เครื่อง สองพันห้า นานๆมีมาทีนะครับ สวยครับ สภาพนี้ถือว่าไม่โทรมนะครับ สำหรับปี หนึ่งสาม ไมล์สองแสนกว่านะครับ สองแสน สองแสนเจ็ด เกือบ สองแสนแปด สภาพค่อนข้างสดนะครับ ถือว่าไม่โทรม เดี๋ยวไปดูฝาหน้ากัน สภาพยังคงเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ฝาเดิม ฝาโตโยต้านะครับ ฝาเดิมเลย น็อตเดิมนะครับ ไม่มีชนมานะครับผมที่นี่รับประกัน ท่านไหนสนใจนะครับ รีบเข้ามาดูนะครับผม ราคามาต่อหน้ารถนะครับ มาดูรถให้ถูกใจก่อนนะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวเรามาคุยกันที่นี่นะครับ โปรโมชั่นนะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผม ซื้อสดโอนเล่มให้นะครับ ไม่มีแวต สนใจเข้ามาดูนะครับ แปะลิงก์ไว้ด้านบนแล้วนะครับ เปิด จี พี เอส มาได้เลย ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ